สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับ Wandee Channel อีกแล้วนะคะเหรียญห้าบาทแบบเก้าเหลี่ยมค่ะวันนี้นะคะ มีขนาดใกล้เคียงเหรียญบาทมากเลยนะคะ ปรากฏว่านะคะ รัฐบาลต้องยกเลิกนะคะ เพราะมีการปลอมแปลงกันมาก เหรียญปลอมนะคะเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมเนี่ยนะคะ จะมีขนาดเท่ากับเหรียญบาทรุ่นเก่านะคะนะคะ และเกิดว่ามีการปลอมกันเยอะแบบนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ และพวกมิจฉาชีพก็มาทำปลอมต่อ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 กันอีกนะคะ พอได้บล็อกก็เริ่มทำการปั๊มกันเยอะแยะมากมาย จึงทำให้กรมธนารักษ์นะคะ ยกเลิกเหรียญบาทพญาครุฑเก้าเหลี่ยมรุ่นนี้ค่ะ แล้วจึงเกิดมาเป็นรุ่นเหรียญกลมๆนะคะ แต่ของวันดีมีอยู่เหรียญเดียวค่ะ ช่างมันเถอะเราคิดว่าพญาครุฑนะคะ ดีแล้วค่ะปกป้องนะคะ มันเป็นความเชื่อค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดมีอยู่นะให้ไปแลกกับกรมธนารักษ์ได้เลยนะคะ ถ้าเหรียญของเพื่อนๆเป็นของแท้นะคะ พิสูจน์ได้ว่าเป็นของแท้ แต่ของวันดีก็ไม่แน่ใจนะคะ ที่มีอยู่เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า แต่ก็เก็บไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นพญาครุฑนะคะ ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ